สวัสดีวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเช้าหลังจากใส่บาตรแล้ว พาลูกชายเดินเล่นแล้ว ยังไม่ยอมเข้าบ้าน มาพักจอมอยู่เนี่ย <laughs> นอนเล่น นอนเล่นกลางสะพานเลย ลูกสาวก็ตามมาด้วย ลูกสาวตัวเล็กรออยู่ใต้โต๊ะโน่น โอ้ยนอนนอนนอน อยู่โน่นเพื่อนๆ เดินเลาะอยู่โน่น โน่น โน่น โน่นโน่นผู้มาเยือนแอบจ้องอยู่โน่น เดี๋ยวต้องไล่เจ้าตัวใหญ่แล้ว เดี๋ยวมากัดเจ้าตัวเล็ก เมื่อวานตัดแต่งต้นไม้ ตัดหญ้า เพื่อนๆ ตัดหญ้าเสร็จเมื่อคืนฝนตกมาดีจังเลย เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยเมื่อวาน ให้เขาแตกถึงกันให้หมด หญ้าเราปลูกนะเนี่ยเพื่อนๆ เราไม่ได้ปล่อยให้เขาขึ้นเองนะ เรามาปลูกให้เต็ม เวลาน้องหมาเดินจะได้ไม่เจ็บเท้า เพราะคนก็ใส่รองเท้าอยู่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศโดยรวมหน้าบ้านเรา ยามเช้าหลังจากใส่บาตรแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดหญ้าแล้วก็ดู ร่ม เรียบ <laughs> ดูร่มเรียบตาดีไหมคะเพื่อนๆ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านเรา ตัดหญ้าแล้วหน้าบ้านก็ดูดีนิดนึง โอเคค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตปฏิบัติภารกิจก่อนเนาะ วันนี้ฝนตก ก็เลยไม่ได้รดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวเอาผ้าไปส่งลูกค้าหน้าบ้านก่อนนะคะ
สนใจก็กวักมือเรียกกันได้นะครับเกลือเม็ดก็มีขายตามถุง50
ถ้าชอบคลิปเราก็ช่วย
บาทเกลือเม็ดเกลือป่น
กด ไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สนใจนะครับกวักมือเรียกซื้อ กันได้เลยนะครับรถขายน้ำปลาเจ้าเก่าเจ้าเดิมวิ่งมาขาย
ขอบคุณและสวัสดีค่ะ